สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่วัลลี Family นะคะ วันนี้ครอบครัวแม่ควานนะคะ ได้ทำการเซ่นไหว้ศาลปู่ประกำนะคะ ศาลประกำประจำตระกูลนะคะ เป็นการเซ่นไหว้บอกกล่าวว่าได้นำแม่วัลลีกับพี่ขนุนกลับมาบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ได้เซ่นไหว้นะคะ บอกกล่าว ศาลประกำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ ช้างนะคะ ศาลประกำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กับน้องช้างนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกปักคุ้มครอง ช้างทุกๆเชือกจะมีศาลประกำนะคะ
อย่างหน้าเนาะ
อันนี้ก็คือ คุณทวดนะคะ คุณยายแล้วก็ครอบครัวนะคะ
เจ้าบัดตั้งใจเธอเตบันเคยนางตุกระยะแก่หอยนกยางานเลย ยกเลยลูกยกขึ้นไปเลยเคยนาง ทำเนี่ยประเพณีโอ้ยมันเธอเต้มา บัดระแกบัดละมา โอ้ย
โทรศัพท์หมดแบตตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ชาร์จเลยค่ะ
โอ้ยสาบ
ครับพอจะดังบ้านครับ
ก็ไม่ บ้านไม่โอเคเกี่ยว
น้ำหยดดอกไม้มากราบค่ะมันมาเปลี่ยน
กราบเลยตั้งทุกเลยกับเราเลย กราบติด
กราบตรงนั้น กราบก็ลืมดอกไม้โอ้ยนะ
นี้นะคะ ที่จะได้ทำการ เซ่นไหว้สักการะบูชานะคะรำลึกถึงบุญคุณของ ศาลประกำนะคะ ปู่ย่าตาทวดนะคะ ที่ได้ปกปักคุ้มครองแม่วัลลีกับพี่ขนุนนะคะ
เลี้ยงมือเลี้ยงปลาเลยนะ
โอ้ยอยู่
พัทยาแล้วก็มาเจาะชกเราบริรัมย์เนาะบันดาลเนาะแม่ก็โมไปบันดาลก็โมดาเที่ยวโอ้ยโอ้ย
เจ้า ก็ เจ้าภาษาเจ้าภาษาเฮาได้ก็ช่วยปู่ช่วยเจ้าเด้อนี่ก็จะลงอาหารทำไรก็
เลยลวกเองออนไลน์โอ้ยบ้านเอาด้วย
ฝากติดตาม เพจ
จำวัดตั้งใจ
พลายขนุนกับพังวัลลีช้างคู่บารมีด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube แม่วัลลี Family ด้วยนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าใจดีทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือคุณยายคุณตาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ญาติๆของแม่วัลลีกับพลายขนุนนะคะ อันนี้เป็นศาลประกำประจำตระกูลเลยนะคะ เป็นของคุณตาทวดได้สร้างไว้ให้นะคะ เมื่อเซ่นไหว้ศาลประกำด้านบนแล้วนะคะ ก็ต้องนำมาเซ่นไหว้ด้านล่างด้วยนะคะ เพราะว่ายายนะคะ เป็นส่วนของยายนะคะ จะขึ้นไปบนศาลประกำไม่ได้นะคะ ผู้หญิงจะขึ้นไม่ได้นะคะ แล้วก็ลูกเขยก็ขึ้นไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นลูกหลานที่เป็นผู้ชายเท่านั้นนะคะ จะต้องเป็นลูกและหลานที่เป็นผู้ชายเท่านั้นที่จะขึ้นได้ค่ะ
ถ่ายเอาคุณเด้อ อยู่ได้ลงไปนำ
เอาถ่าย
ลงไป
ต้องเซ่นไหว้ เพื่อบอกกล่าวนะคะว่าเราได้นำช้างกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ฝากติดตามนะคะ ช่องแม่วัลลี Family นะคะ แล้วก็ติดตามเพจได้ที่เพจพลายขนุนกับพังวัลลีช้างคู่บารมีนะคะ ฝากแม่ๆพ่อๆนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยุ้ยขอตัวไปกราบไหว้ศาลประกำก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ